เรียบร้อยเลยครับอาหารเราวันนี้ครับ โอ้ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเบนซ์พาเบิ่งนะครับวันนี้ผมจะพาไปที่ริมเขื่อนสิรินธรนะครับ วันนี้เราจะไปกันตั้งแคมป์ที่ริมเขื่อนสิรินธรนะครับบรรยากาศแบบนี้ครับวิวสวยที่ริมเขื่อนสิรินธรมันช่างแหมแค่คิดมันก็ฟินแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมการตั้งแคมป์ที่ริมเขื่อนสิรินธรนะครับแล้วก็ไปชมบรรยากาศสวยๆริมเขื่อนยามเย็นแล้วก็ตื่นเช้ามาเราจะพบกับบรรยากาศแบบไหนนะครับ ต้องไปดูกันนะครับเดี๋ยวไปดูครับว่าผมเตรียมอะไรไปบ้างนะครับนี่ฮะเรา นี่ครับเราเตรียมอุปกรณ์โอ้โหมีปลาเผานะครับไปกินอาหารเย็นกัน นี่ส้มตำนะครับถังน้ำแข็งมีเต็นท์นะเป็นเต็นท์ ที่กางบังแดดนี่แหละครับบังแดดบังฝนได้นะครับแล้วก็เต็นท์กลางนอนของเราด้วย นะครับอุปกรณ์ทุกอย่าง โต๊ะเก้าอี้ ถ้วยชามเสื่อนะครับ แล้วก็มีร่ม กางกันแดดกันฝนอีกหนึ่งตัว ไปดูกันนะครับว่าบรรยากาศ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบริเวณที่เราจะแคมปิ้งกัน สำหรับค่ำคืนนี้แล้วนะครับที่ริมเขื่อนสิรินธรครับบรรยากาศให้ชมเลยครับ รถมาเยอะเลยนะครับมีรถ นักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำกันครับตรงนู้นก็จะเป็นพัทยาน้อยครับนี่เลยฮะบรรยากาศเป็นไงเล่า ฟินฟินสุดๆและลมมันเย็นมากเลยในช่วงนี้ครับ โอ้โหคนมาเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันวันหยุดยาวแหละครับช่วงนี้ นะเดี๋ยวเราก็จะทำการ จัด เตรียมเต็นท์เตรียมอุปกรณ์ทำอาหารกินกันตอนเย็นนะครับเตรียม ทุกอย่าง เพื่อ ให้สมบูรณ์ที่สุดในการแคมปิ้งสำหรับคืนนี้ครับ อืม กองไว้ อืมถังน้ำแข็งครับถังน้ำแข็ง เอาไว้อย่างนี้ก่อน เก้าอี้ เอาลงไป อ่า เดี๋ยวเรา แดดยังแรงอยู่นะครับเดี๋ยวเรากำลัง รอให้แดดร่มสักหน่อยหนึ่ง ค่อยกางตรงการเต็นท์กัน เราค่อยจะกางเต๊นท์กันนะครับ แล้วคราวนี้เต็นท์ของเรา เป็นเต็นท์ที่เราซื้อมาใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวจะ กางเต๊นท์ใหม่ นะนอนเต็นท์ใหม่ครับวันนี้เราจะนอนบ้านหลังใหม่ หลังใหม่ครับ บรรยากาศสุดๆจริงๆว้า ดูครับเห็นวิวภูเขา เห็นน้ำเขื่อนสิรินธรที่มี ความสดใสมากๆเลยจริงๆครับ แดดร่มลมตกครับบรรยากาศที่กำลังคล้อยลงคล้อยลงนะครับบรรยากาศตกลงมาพระอาทิตย์กำลังอัสดงครับ จะเห็นได้ว่า ตอนนี้เรานั่งอยู่ข้างรถนะครับ <laughs> มันเป็นร่มเลยฮะ มันเป็นร่มให้เราได้พักพิง บังแดด จาก ดวงอาทิตย์ที่กำลังจะ ตกดิน กำลังจะคล้อยลงครับ โอ้ย มันสุดยอดอ่ะ ก็อยู่ใกล้บริเวณเขื่อนสิรินธรนี่แหละครับอยู่ริมเขื่อนสิรินธรแล้วก็อยู่พัทยาน้อยนะครับอยู่ใกล้พัทยาน้อยครับ มันสุดๆจริงๆนะครับมองเห็นนู่นถ้ามองเห็นเนี่ยเขายังเล่นบานาน่าโบ๊ทยังเล่นเก้าอี้โซฟากันอยู่เลยครับ ที่พัทยาน้อยฝั่งนู้นนะครับ เราจะอยู่ตรงข้ามเลยฮะ ตรงข้ามกับพัทยาน้อยครับ และตอนนี้ถือว่าคนนิยมมาเล่นตรงนี้เนี่ย เยอะมากๆเพราะว่ามันก็ เหมือนกับว่าเป็นความมีความเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็มาเล่นที่นี่ก็ไม่ต้องต้องเสียตังค์นะฮะ ก็ไม่ต้องเสียตังค์อ่ะ ก็มาจอดเล่นแล้วก็ เล่นน้ำกันเอาอะไรมาปิ้งย่างก็เอากันมานะครับเอาเครื่องดื่มมาดื่มก็ดื่มกันไป นี่แหละครับ ยุคประหยัดครับหลังโควิด อืมนี่ไง สุดยอดนะ ผมบอกได้เลย โอ้โห นะครับ น้ำไปแล้ว
อยากเล่นตามนี้
เป็นไงครับบรรยากาศดีไหมครับ คุณแม่ครับ บรรยากาศ ดีไหม
Very good
ชอบไหมครับ
ยอดเยี่ยม
ชอบไหมบรรยากาศแบบนี้มานอนด้วยกันไหมคืนนี้
บ่
ไม่เอาเหรอ เอ๊ะอะไรทำไมไม่ชอบ แคมปิ้งแคมปิ้งนะ
ดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่นน้ำเขื่อนกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่
เขื่อนสิรินธร
เหรอแล้วมาทำอะไรกันเนี่ย
มาเล่นน้ำไม่ไม่ไม่มากางเต็นท์เล่นน้ำ
กางเต็นท์
ไม่ได้
ไหนอ่ะบรรยากาศดีหรือเปล่าลูก
ดีมากเลยค่ะ
เหรอจ้าโหชอบหรือเปล่าแบบโอ้โห
ไปเล่นน้ำกันเถอะ ไปลุยเลย
สวยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรามาเดินตรงเดินกันเถอะ
นี่ครับเต็นท์ของเราในคืนนี้ที่เราจะทำการกางเต๊นท์นอนนะครับ เต็นท์นี่เลยครับ ซื้อมาใหม่ฮะ พูดแรงไม่ได้ เดี๋ยวโดนด่า นี่คือเต็นท์ของเราครับในคืนนี้โอ้โห สดสดร้อนร้อนสดสดร้อนๆเท่าไหร่เนี่ย ขนาดนะครับสอง เมตรสิบคูณสองเมตรสิบ โอ้นอนได้สบายๆครับสี่คน สี่บวกหนึ่งครับเป็นห้าห้าคนได้สบายๆนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะทำการกางเต๊นท์กัน ในคืนนี้ แล้วเราก็จะ ปรึง ซื้อมาใหม่นะครับตัวนี้ ยังไม่เคยกางเหมือนกันครับรุ่นนี้ครับ อ่า เดี๋ยวเรามากางพร้อมกันพร้อมกัน เอาละครับตอนนี้ครับ เต็นท์ของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ น้องๆทีมงานของเราครับมาเดินทางมาถึง โอ้ยตำตำอะไรเนี่ยส้มตำเหรอ เยี่ยมมากเลย มืดแล้วครับมืดสนิทแล้วครับเริ่มจะมืดแล้วครับตะวันตกดินแล้วครับผม ตะวันตกดินแล้ว และเต็นท์เราก็กางมาที่เรียบร้อยครับ นี่ เป็นเต็นท์ใหม่ที่เราซื้อมาแล้วก็เพิ่ง กางเสร็จโอ้โหกว่าจะกางเสร็จครับ เต็นท์ขนาดสี่ห้าคนนะได้สี่คนพอดีครับ เต็นท์นี้ อ่า แจมแจม แจมเลยครับแจมเลย สุดยอด เรียบร้อยเลยครับอาหารเราวันนี้ครับ โอ้ย ตอนนี้ใครทำหกมารายงานตัวเลย ใครทำ ไม่มีข้าวกินแล้ววันนี้ จบเลย จบเลยเนี่ย
วันนี้เรามีขนมจีนแกงเขียวหวาน
อืมแกงแกงเขียวหวานครับ เรียบร้อยเลย อาหารเย็นวันนี้ครับ ต้มไก่ ลาบเป็ด ตำมะม่วง เรามีผลไม้อีก ฝรั่งครับ หลังจากเมื่อกี้ลูกสาว ใบบุญทำ ทำอะไรนะความ แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานคว่ำ เรียบร้อยเลย มาตำมะม่วงเนี่ย มะม่วงข้าว มาไกลมา ชนแก้ว ชนแก้วครับชนแก้วครับบรรยากาศยามเย็นครับ น้องๆเดินทางมาถึงแล้วก็ ตอนนี้นั่งริมน้ำเขื่อนลมแบบ เย็นสบายนะครับช่วงนี้ ริมน้ำยามค่ำคืน
อยากเล่น
เป็นไงเป็นหาดทรายสวยสวยไหมลูก
สวยแต่หนูอยากเล่นบาร์
มีใครอาบน้ำบ้างหรือเปล่าเนี่ย
หนูน่าอยากอาบ
ฮะ
แม่ให้หนูอาบอยู่แต่ แม่บอกว่าไม่มีที่เปลี่ยน
เออมีคนอาบน้ำด้วยมีใคร
มีก็เปลี่ยนอยู่
คุณบอมกับ คุณเหน่ง
สิบเด้
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วครับ ตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว
สี่ทุ่มสี่สิบหกบาท
จะห้าทุ่มแล้ว
ขายของ
จะห้าทุ่มแล้วครับ
จนร้อน
บรรยากาศที่เรากำลังนั่งดูดื่มธรรมชาติที่มีลม พัดมาตลอด ตั้งแต่ที่เราเดินทางมาถึงครับ นี่ครับน้องๆเป็นไงครับบรรยากาศ น้องวาย โอเคไหมชอบไหมบรรยากาศแบบนี้เป็นไงกล้อง
บรรยากาศกำลังดีครับ
กำลังดีใช่ไหมครับ เป็นไงพร้อม
ชิลมากค่ะ
ชิลคือยังไงครับ ชอบไหมบรรยากาศแบบนี้
ดีมาก
นั่นแหละ
คือน่ะบอกแม่ลูกกัน
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ โอ้โห ตาเป็นไรวะเนี่ย ทำไมตาเป็นอย่างนี้วะเนี่ย ตอนเช้าครับบรรยากาศที่นี่ครับ อือหือลมทั้งคืนเลยนะครับ ลมเย็นมาก ไม่ร้อนเลยครับ
หนาว
และตอนนี้ เราก็กำลังรอดูพระอาทิตย์ขึ้น แต่ว่าคิดว่าน่าจะไม่เห็นนะครับ เพราะเมฆ เมฆข้างบนจะเยอะหน่อยนะครับ ส่วนตรงนู้นจะเห็นวิวของภูเขา เห็นถึงภูมะโลงฝั่งประเทศลาวเลยนะครับ ถ้าท้องฟ้าเปิดชัดๆ ตรงนั้นจะเป็นภูมะโลง ก็มองเห็นครับ ตรงนั้นจะเป็นภูเก้า หรือว่าตรงวัดปราสาทหินวัดภูนะครับ โอ้เห็นชัดมากเลยครับ เป็นเงาที่มีความงดงามมากเลยครับ และบรรยากาศยามเช้าคณะของเราครับ ก็เริ่มที่จะตื่น แล้วก็มาชมบรรยากาศ มาดูดซับซึมซับ ดูดดื่มบรรยากาศยามเช้า โอ้โห มันช่างสุขใจจริงๆ น้ำมันช่างใสเหลือเกิน น้ำอะไรเนี่ยทำไมมันใสอย่างนี้ สุดยอดมากๆ คือพระอาทิตย์มันจะขึ้นช่วงนี้นะ แต่ว่าเมฆมันจะบัง เสียดายอ่ะ ถ้ามองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นนี่จะ อืม จะเรียกว่าสมบูรณ์แบบที่สุดเลย ในการมาตั้งแคมป์ของเราวันนี้ครับ เมื่อวานมีนักท่องเที่ยวนะครับ มาเล่นน้ำเยอะนะครับ บริเวณนี้มาเล่นเอาบรรยากาศ มาสัมผัสบรรยากาศ มาสัมผัสน้ำใสๆครับ แต่สิ่งที่ทิ้งไว้นั่นก็คือขยะครับ อยากได้บรรยากาศของธรรมชาติครับ อยากมาซึมซับของธรรมธรรมชาติ อยากมาเล่นน้ำใสๆ แต่สิ่งที่ทำให้กับธรรมชาตินั่นก็คือ นี่ครับ เอามาได้แต่ว่าเอากลับไม่ได้ แย่มาก ทางนู้นก็เหมือนกันอืมหนาวไหมเมื่อคืน
หนาวค่ะ
บรรยากาศเป็นไงครับ
สุดยอดเลยค่ะ
อุ้ยลมทั้งคืน
ลมทั้งคืนเลยค่ะ
ปิ้ว
โอ้โหอะไรนี่
ลมทั้งคืนเลย
ปาก ไปกิน
กินอะไรมา
กินโอติน
ฮะ
<laughs>
ปะ
ทำไมกินทำไมมอมแมมอย่างนี้
ไป
เปิดเหมือนแก๊สนั่นแหละ
เปรี้ยว
หมุนไม้สุด
หื
แต่ตักกับตัก
พี่เบนไม่เปิดนะ
โอ้ บรรยากาศวิเศษชัยชาญเป็นอย่างมาก
บัวมันก็
ไปถึงอุตรดิตถ์เลย
พาตุ้นเห็นไปอาบน้ำไป
อ้าว การตั้งแคมป์ของเรานะครับ การตั้งแคมป์ของเราวันนี้ครับ เมื่อคืนนี้
ก็อันนี้เรา
จนถึงวันนี้เช้า
แม่
ไม่เจอฝนครับ
ลงน้ำดู
โชคดีมากฝนไม่ตกเมื่อคืนนะครับแล้วก็ลมทั้งคืนเลย ฝั่งนู้นไม่มีลมเลยฮะ ไปมาแล้วเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำที่พัทยาน้อยไม่มีลมเหมือนฝั่งนี้เลยนะครับวันนี้นี่ลม ตลอดทั้งคืนเลยครับเย็นสบายมากๆ คลิปนี้นะครับพามาชมบรรยากาศของการตั้งแคมป์ที่ริมเขื่อนสิรินธรครับผม เป็นบรรยากาศที่งดงามมากๆเลยนะครับบรรยากาศดีๆ ที่คุณสามารถมาสัมผัสได้ที่นี่ และที่สำคัญนะครับก็ขยะ คุณเอามาได้นะครับ คุณก็ต้องเอากลับได้เหมือนกัน ธรรมชาติตอบแทนเรา แต่เราอย่าไปตอบแทนธรรมชาติด้วยการ ทิ้งขยะ แบบนี้นะครับเต็มไปหมดเลยอ่ะขยะนะครับ คนมาเล่นน้ำเยอะครับเมื่อวาน นี่คือสิ่งที่ต้อง รักษาช่วยกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ พามาชมบรรยากาศของการตั้งแคมป์ริมเขื่อนสิรินธรนะครับก็ได้เห็นบรรยากาศสวยๆได้เห็นวิวทิวทัศน์ภูเขา ถึงฝั่งประเทศลาวเลยครับเป็นแนวภูเขาเป็นแนว บรรยากาศที่งดงาม ตรงข้ามกับพัทยาน้อยครับ ก็ขอบคุณสำหรับการ ติดตามรับชมนะครับฝาก ช่องด้วยแล้วกัน นะกด subscribe กด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าก็คงจะเจอกันใหม่นะครับผม คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ไปแล้วบ๊ายบายครับขอบคุณครับ ขยะนะครับ ต้องรู้จักเก็บกลับด้วย นี่